สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วหลังจากที่มีหายไป เกือบเกือบสองเดือนมั้งนะคะ เนื่องจากติดธุระส่วนตัวแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ใกล้หายแล้วนะคะ ก็อยู่ที่อีกประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ จะกลับมาใช้ขาข้อเท้าได้ปกตินะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ สบายดีหายดีแล้วนะคะ เหลืออีกนิดหน่อยนะคะ ใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ฉลองครบรอบ หก ปี เมย์จะทำคลิปของแต่ละราศีแยกให้เลยนะคะ สำหรับทุกๆราศี แล้วก็มีส่วนลดการดูดวงนะคะ แล้วก็ส่วนลดสร้อยหินนะคะ กำไลหินที่เมย์จัดทำให้เฉพาะบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ การดูดวง แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไล คนที่ติดตามเมย์มา ห้า ปี หก ปี หรือเคยดูดวงกับเมย์มาตลอดเนี่ย จะรู้ว่าค่าครูเมย์ไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ เมย์รักษาไว้ที่เท่าเดิมนะ ปกติไม่ค่อยมีโปร แต่วันนี้รู้สึกว่าเออครบครบรอบ หก ปีแล้ว ก็อยากจะแบบว่ามีอะไรพิเศษให้ เอฟ ซี บ้างนะคะ ก็ตามนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงต่อกันเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาตุลหรือราศีตุลนะคะ คลิปนี้ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศี ก่อนที่เราจะดูไพ่เนี่ย เราจะมาดูดวงดาวกันก่อนว่าตอนนี้ดวงดาวเรื่องของความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ดวงดาวจะส่งผลกับคนที่ลัคนาตุลมากกว่าคนที่ราศีตุลอย่างเดียวนะคะ ลัคนาดูยังไงจะต้องเอาคำ อ่า คำนวณจากวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดนะคะชาวราศีตุลความรักของคุณเนี่ย เจ้าเรือนความรักเนี่ยเป็นดาวอังคาร ตอนนี้โคจรอยู่ในภพ เรือน ของตัวคุณเองนะคะ ก็คืออยู่ราศีตุล อยู่คู่กับดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ข้อดีการที่ดาวประจำตัวเนี่ย เออ ดาวเจ้าเรือนความรักนะคะ อยู่ อยู่ในภพเรือนของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณเองมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ถ้าคุณโสดก็อาจจะมีคนเข้าหาเข้า เข้ามาจีบเข้ามาสนใจ คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ กับคนรอบข้างในช่วงนี้ แต่ว่าข้อเสียคือมันอาจจะเป็นความรักแบบลับๆนะคะ หรือความรักที่มันยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ คนที่มีคู่นะคะ ถามว่ารักกันดีไหม รักกันดี มีเสน่ห์กับแฟน มีเสน่ห์กับคู่ครอง แต่ว่าก็ต้องระวังปัญหาความเข้าใจผิดนะคะ เรื่องของอารมณ์ เนื่องจากเป็นดาวอังคารเนาะ แล้วก็คำพูดนะคะ ความใจร้อนที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยถึงจุดแตกหักได้ อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันเป็นดาววินาศมาอยู่คู่กับดาวปัตตนิของคุณนะ อ่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาดูไพ่กันว่าพลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีตุลตอนนี้เป็นยังไงบ้างขออนุญาต ดูไพ่นะคะ การดูไพ่จะเป็นการอ่านพลังงานนะคะ อุ๊บสามใบมาเลย Angel of Strength นะคะ หมายเลข ห้าสิบ All Tie Up หมายเลข ยี่สิบสาม หมายเลข สิบเอ็ด Cornucopia นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็นไพ่ Victory หมายเลข ยี่สิบแปด ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างกดดัน ค่อนข้างเครียดเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่รู้สึกว่าความรักมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าอยู่แล้วรู้สึกอึดอัดในช่วงนี้นะคะ มันขึ้นมาว่ามันจะมีความกดดันอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เมย์รู้สึกว่าความกดดันนี้สถานการณ์นี้ที่เจออยู่ ถ้าคุณทั้งสองคน พลิกให้มันเป็นโอกาสในความสัมพันธ์ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะ อ่ะ ไหนดูซิ All That Glitters หมายเลข สิบหก The Fate หมายเลข สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็นไพ่ By the Book หมายเลข สิบเอ็ด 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 นะ แม้ว่าเดือนนี้มันจะมี ความโชคดีอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ หรือว่าคุณลองไปดู สิบเอ็ด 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 นะคะ เลข Angel Number เลขนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับการ manifest นะคะ ลองไปศึกษา ลองไปอ่านข้อมูล ลองไปหาดูว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยมันหมายความว่าอะไร แต่ว่าถ้าเมย์จำไม่ผิดความหมายมันค่อนข้างดีมากนะคะ น่าจะเป็นเดือนที่คุณได้รับความโชคดีหลายๆอย่างในชีวิต ความสมบูรณ์แบบในชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยเมย์รู้สึกว่าค่อยๆไป ถ้าคุณเป็นคนโสดค่อยๆไป ใช้เวลาในการศึกษาดูใจใครสักคนหนึ่ง เพราะไพ่บอกว่า ในทุกช้อยที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะดูดี มันอาจจะฟังดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาหาคุณน่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่า สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณจริงๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกมา ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ ก็ มาฟังต่อได้เลย เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ในการดูพลังงานของคุณว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ แล้วก็ลัคนาตุลว่าตอนนี้พลังงานคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ The Emperor ขึ้นมานะคะ หน้าที่การงานดีมั่นคงดี โอกาสในเรื่องของการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีนะ ถึงแม้จะเป็นในเรื่องของความรัก แต่ว่าเหมือนคุณโฟกัสกับเรื่องงานมากกว่านะคะ ช่วงนี้ เหมือนความรักคุณไม่ได้ใส่ใจมาก ค่อยๆให้มันเป็นไป ให้มันผ่านไป แล้วก็ดูไปว่ามันเป็นยังไง พลังงานของคุณตอนนี้มุ่งมั่นกับการเงินแล้วก็การงานเป็นพิเศษนะคะ มันเหมือนมันมีเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักมันยังต้องอดทน มันยังจะต้องเหมือนแบกรับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ นี่คือความรู้สึกของคุณ คุณก็อาจจะเลย เอ้ย เลยอาจจะ ไม่ใช่อาจจะเลย เลยอาจจะไปโฟกัสกับการงานอะไรที่มันควบคุมได้มากกว่า แล้วก็ปล่อยให้โชคชะตาเนี่ย มันนำพาความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ให้มันเป็นไปนะคะ The Emperor กับไพ่ King of Swords ช่วงนี้คุณดู มี อารมณ์นะคะ หงุดหงิดง่ายนี่ต้องระวังนะ หงุดหงิดง่ายใจร้อนนะคะ ระวังคำพูดที่มาจากตัวคุณเองที่เมย์รู้สึกว่ามันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย เสียอกเสียใจหรือว่ามันแย่กว่าที่เป็นอยู่นะคะ อย่างที่บอกไปในเรื่องของดวงดาวระวังเรื่องของอารมณ์และคำพูด มันจะเป็นคำพูดแรงๆที่พูดใส่กันแล้วบางครั้งมันพูดด้วยอารมณ์อันนี้ต้องระวังนะคะ ตัวคุณตอนนี้เรื่องงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนัก ก็เลยอยากที่จะให้ตัวเองเป็นอิสระ แล้วก็มีความสุขสบายๆมากกว่าที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความเครียดคุณค่อนข้างมี ใต้สำรับเป็นไพ่ Judgment นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาทุกอย่างมันจะเคลียร์ มันจะชัดเจน มันจะกระจ่างไปในตัวของมันเอง ตอนนี้ระวังอาการเครียดนอนไม่หลับด้วยนะ ชาวลัคนาราศีตุล เพราะเมย์รู้สึกว่า มันจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบกรับอะไรมากเป็นพิเศษ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเจอปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาทำให้คุณแก้ อ่า เข้ามาที่ทำให้คุณตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเข้าไปแก้ไขหรือต้องรับมือ หรือต้องรับผิดชอบนะคะ อ่ะ มาดูว่าเขาคนนั้นเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ Queen of Wands เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ The Hermit ดูนิ่งดูเงียบนะคะ ไพ่ The Strength เมื่อกี้ก็ Angel Strength ขึ้นมาเมย์รู้สึกว่ามันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มาจากตัวฝั่งของเขาที่มันเป็นความกดดัน คือเพราะอะไรเมย์รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างชอบความรักที่มัน control ได้ ค่อนข้างชอบความรักที่มันควบคุมได้ เขาไม่ค่อยชอบอะไรที่เขาควบคุมไม่ได้หรือคาดเดาไม่ได้ ตัวเขาเองเป็นคนที่หน้าที่การงานดีนะ ชีวิตดีนะคะ โปรไฟล์ดี เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง แล้วก็ซีเรียสกับงาน แต่ว่าในเรื่องของความรักอะ มันเหมือนตัวเขาเองจะต้องมีจุดที่จะต้องผ่อนปรนบ้าง จะต้อง <laughs> ปล่อยให้มัน flow ไปตามสถานการณ์บ้างนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Queen of Cups แต่ตัวเขาเองรักคุณนะ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ ในฝั่งเขาตอนนี้ถามว่ารักคุณอยู่ไหม รักคุณอยู่ ยังอยากที่ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ แต่เมย์ได้พลังงานของความกดดันนะคะ แรงกดดันที่มาจากฝั่งเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศไหนก็ตาม มันเหมือนเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในจุดที่เขาต้องการ แต่ว่า มันเหมือนกลายเป็นว่าพอมันเป็นแบบนี้มันทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันมากขึ้น ทะเลาะกันบ่อยขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันยังเครียดๆอยู่นะคะ เหมือนตัวคุณเองก็ได้รับรู้ถึงพลังงานนั้น มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดหรือกังวล จากความสัมพันธ์ที่มันเคยดี เคยมีความสุขด้วยกัน กลับกลายเป็นว่าทะเลาะกันมากขึ้นนะคะ เอ่อ ถามว่าทำยังไง แก้ไขยังไง การคุยกัน พูดคุยแบบเปิดใจ ค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์ไปทีละเรื่อง มันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกได้นะ ถามว่าเขามีคนอื่นไหม ไม่มีหรอก เขารักคุณนะคะ แต่บางครั้งความคาดหวังเขาค่อนข้างสูงกับความรักครั้งนี้มากนะคะ อ่ะ ไหนดูซิว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Separation time apart from your partner it's on horizons นะคะ Flirt extend your light-hearted energy to other To love this is a romance of a lifetime Express your love go ahead and make a romantic gesture Let your friends help you นะคะ Ask for and support Ask for and accept support from others เมย์รู้สึกว่า ให้บอกว่าอยากจะให้คุณเนี่ย keep ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในจุดที่มันเบาๆสบายๆนะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าถ้าทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ย เมย์มองว่ามันมีเรื่องที่มันจำเป็นจะต้องพูดคุยกันแบบตรงๆเปิดอก ความรักความสัมพันธ์นี้ถ้า ปรับกันได้จูนกันได้มันมีโอกาสที่จะเป็นความรักแท้ แบบยาวๆเลยในอนาคตนะคะ อยู่กันได้ยาวๆแหละ อืม แต่ว่ามันมีเรื่องที่มันจะต้องปรับตัวที่มันจะต้องคุยกันก่อนนะคะ มาดูว่าเขาคนนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณได้นะ บางครั้งอ่ะลองปรึกษาเพื่อนลองคุยกับเพื่อนดูว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ลองฟังคิดเห็นของคนรอบข้าง แต่ว่าขอให้เป็นเพื่อนที่เขาจริงจัง <laughs> ไม่ใช่จริงจังสิ เป็นเพื่อนที่เขาคิดดีกับคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร I bury myself in work to forget you บางคนเขาใช้ คำว่ายุ่งจากการทำงานนะคะ เพื่อที่ลืมคุณ อาจจะได้ไม่ต้องคิดมากเรื่องคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่แบบเอาตัวเองไปยุ่งกับงานโดยที่ไม่ต้องคิดในเรื่องของความรักมาก Finding out the truth crushed me เขาบอกว่าการรับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณทำให้เขาเสียใจ We will be together again เราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง I couldn't let you get close to me เขาไม่สามารถที่จะให้คนเข้าใกล้หัวใจเขาได้ I am so attracted to you คนคนนี้มีความย้อนแย้งตัวเองอยู่นะคะ เขากลัวที่จะรักใคร เขากลัวที่จะเสียใจ แต่ว่าเขาเองก็ดึงดูดกับคุณมากๆนะ I am afraid to contact you บางคนเขาไม่กล้าที่จะติดต่อคุณ I am becoming a better person นะคะ เขากำลังเป็นคนที่ดีขึ้น The timing just wasn't right for us เวลามันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราในอดีตที่ผ่านมาหรือในตอนนี้ก็ตาม I know that I crossed the line with you เขาบอกเขารู้ดีว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเขาทำเกินไปนะคะ I hide behind the material thing คนคนนี้เขาอาจจะซ่อนความอ่อนแอ ซ่อนความรัก ซ่อนความรู้สึกที่มีให้กับคุณเนี่ย โดยการที่ใช้ทางโลกมา มาบังความรู้สึกเขา ก็คือเอาเวลาไปอยู่กับงาน ไปอยู่กับเงินอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่อปิดบังความอ่อนแอหรือความอ่อนอ่อนไหวของตัวเองนะ โอเค ไพ่ Rose Oracle อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ Rose Oracle อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะให้คำแนะนำอะไร Whisper of Mother Earth นะคะ Creativity Idea Inspiration Artist Writer Channel ช่วงนี้เป็นช่วงที่เมย์รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะใช้ความ creative ของตัวเองได้ดี คุณจะมีจิตสัมผัสพิเศษนะคะ กับจักรวาลกับสิ่งรอบตัว เวลาคุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรหรือทำอะไรช่วงนี้ สัญชาตญาณคุณจะบอกคุณได้ดี แล้วเขาจะนำทางคุณได้ดี ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับสายที่จะต้องใช้จินตนาการ ใช้สายครีเอทีฟนะคะ นักเขียนหรืออะไรพวกนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นช่วงที่จังหวะที่ดีที่คุณจะไอเดียคุณจะลื่นไหลนะคะ จินตนาการคุณจะใช้งานได้ดีเป็นพิเศษ จะแบบทำงานได้ flow มากในช่วงนี้ ดังนั้นนะคะ ฟังจิตใจตัวเอง ฟังหัวใจตัวเอง ฟังความรู้สึกตัวเองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้ไหม หรือมันจะต้องแก้ไขยังไงนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับลัคนาราศีตุลขอบคุณมากๆ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิป หรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะ